วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอุดมเชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ พร้อมด้วย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลก้อ กองช่างเทศบาลตำบลก้อ ลงพื้นที่ตรวจการปรับปรุงทางข้ามสายอ่างแม่ชีและห้วยโป่งคา หมู่ที่หนึ่ง บ้านก้อทุ่ง ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอุดมเชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ มอบหมายให้ นายพิชยะสุยมัน รองนายกเทศมนตรีตำบลก้อ รับมอบหมวกกันน็อกที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูน ตามที่ได้ร่วมโครงการ ครอบครัวสุขสันต์ใส่หมวกกันน็อกกันทุกคน โดยในครั้งนี้ได้รับจำนวน สี่สิบเอ็ด ใบ เพื่อนำไปใช้ในการป้องกันอุบัติเหตุ จากการขับขี่รถจักรยานยนต์ เป็นกิจกรรมที่สำคัญเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในชุมชน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอุดมเชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ มอบหมายให้ งานปศุสัตว์สำนักปลัดเทศบาลตำบลก้อ ลงพื้นที่ร่วมกับนักศึกษาคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อตรวจวัดชั่งตวงขนาดของปลาดุก เพื่อเก็บสถิติการเติบโต ในการนำไปปรับปรุงพัฒนา ช่วยในการวางแผนการจัดการทรัพยากรประมงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอุดมเชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ มอบหมายให้ งานปศุสัตว์สำนักปลัดเทศบาลตำบลก้อ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้ความรู้กับเกษตรกร ในการใช้แพลตฟอร์มพอดีดี เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลจำนวนการเลี้ยงวัวในพื้นที่ตำบลก้อ สร้างข้อมูลที่มีมาตรฐาน และส่งเสริมการรวมกลุ่มเพื่อให้เกิดการนำร่องในการต่อรองการตลาด วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอุดมเชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ เป็นประธานการติดตามการฟื้นฟูแหล่งน้ำพื้นที่ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน โครงการความร่วมมือ มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ กองทัพบก โดยตำบลก้อได้รับความเสียหายจากเหตุอุทกภัยเมื่อช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา ในการบรรเทาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านต่อไป